สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี น้องพลายเสาห้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาดูมาชมนะคะ ความน่ารักความขี้เล่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในนะคะ โรงที่เราต่อเทิบนะคะ เพราะว่าโรงไม้ก็ไม่กล้าเอาเข้านะคะเนาะ ได้แค่ผูกไว้ในเสากลางนะคะ นี่นะคะ ผูกไว้ในเสากลางนะคะ แต่ที่ว่าเสาไหนทรุดโทรมนะคะ ทุกเสานะคะ <laughs> คนนะคะเนาะ อย่าขยับตัวเข้าข้างในเลยนะคะ แต่ถ้าใส่นะคะเนาะ ถ้าน้องช้างโยกนิดเดียวก็นะคะ ไปทั้งทั้งแถบเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ อยากได้ปูนนะคะ มาเทนะคะ แต่มาดูความน่ารักนะคะ ของสุดหล่อของเราก่อนนะคะ เอาสองห้าหันหน้ามานี่เร็ว เอาขวางวก ขวา ขวาหรือซ้ายพ่อ ฮะ ขวาหรือซ้ายมาทางนี้ ขวาหรือซ้าย ขวาเนาะ เอาขวางวกเลยลูก ขวางวก งวก งวก งวกมาทางนี้เร็ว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  มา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  เอา เอา เอาแล้ว ไก่ โอ้โห ไก่ก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ไก่ของเราอัดครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว อัดสวัสดีครับก่อนเร็วครับผม นี่นะคะ ครับผม อ่ะยิ้มหวานๆก่อนเร็ว ยิ้มหวานๆก่อนเร็ว ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานหวาน ยิ้ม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  อ่ะจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อนเร็ว อ่ะจุ๊บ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  ทำยังไง จุ๊บ โอ้จุ๊บอย่างนั้นนะ จุ๊บอย่างนั้นนะ โอ้โอ้โอ้ยนะคะเนาะ นี่นะคะ ว่านอนสอนง่ายนะคะ วันนี้เสาห้าได้อะไรใส่งาหรือเปล่านะคะ อ่ะเสาห้าติดอะไรคะวันนี้ ติดเกราะบ่ <laughs> นี่นะคะ งาติดเกราะนะคะ เอาปุ้มปุ้ยไม่ต้องเลย เห็น เห็น เห็นน้องควานเดินมาอยู่ข้างหลังนะคะ ดูปุ้มปุ้ยทำนะคะ จัดให้เลยนะคะ ปุ้มปุ้ยนะคะ นี่นะคะ เอาเสาห้าทำยังไงอีก เอาเสาห้าเต้นให้ดูก่อนเลย เอาโยกขาก่อนเลย เอาโยกขาก่อนเลย เอาโยกโยกโยกขาก่อนเลย โยกโยกก่อนเลย อ่ะ หนึ่งสองสาม เอาโยกขาก่อนเลย อ่ะ โยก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  โยกอย่างงี้วะลูก โยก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 เป็นไหม อ่ะโยกขาโยกโยก โอ้โห นะคะ นี่นะคะ เสาห้ามหาอุดติดเกราะนะคะ อ้าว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  อ้าว เป็นยังไงนี่ เอาเอา เอา เป็นอะไรครับ เสาห้าเป็นอะไรครับนะคะ นี่นะคะ บวมไม่หยุดเลยนะคะ เมื่อ เมื่อก่อนมัน มันอุ่นอย่างงี้บอกพ่อขวัญ ไอตรงเนี้ย มันแข็งเนาะ ไม่ใช่เหรอเมื่อก่อน เหรอ เอาหันหน้ามานี่ก่อนลูกหันหน้ามานี่ก่อน อายซะงั้นแล้ว อุ๊ยอุ๊ยเป็นอะไรเฮ้อทำไมอายเก่งจังเลย หิวไหมครับ หิวไหมครับเอาเอาครับส่งเสียงก่อนเร็วเอาครับส่งเสียงก่อนเร็วครับผมก่อนเร็ว
ครับหน่วย ครับผม
เอ้ยอย่าไปถูเสาแรงลูก
เย้
เดี๋ยวจะหัก <laughs> นี่นะคะ เอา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  เอา เอาเอาแล้วเอาแล้วงานนี้ นี่นะคะ ถูไม่หยุดเลยนะคะ ได้กินต้นสับปะรดนะคะ ทุกวันนะคะ ได้กินต้นสับปะรดต้นกล้วยนะคะ ผสมผสานกันไปนะคะเนาะนี่นะคะ ต้นไม้บ้างนะคะ เพราะว่าต้นหญ้าของเราก็แล้งนะคะหญ้าของเราแล้งจริง ๆนะคะ บ้านน้องนะคะ ฝนแล้งนะคะ <laughs> ฝนไม่ตกเลยนะคะ นี่นะคะอ้าวรักพี่รักพี่อ่ะอ่ะรักพี่ก่อนรัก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 อ่ะรักกันรักกันนะครับรักกันนะคะเอาเน่เน่เน่ นี่นะคะเอารักกันรักกันนะคะ นี่นะคะอ่ะเอารักกันรักกันรักกันเอากอดกันกอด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  <laughs> เสาห้าบอกว่าพี่ปุ้ยวันนี้หนูใส่เกราะมาอย่างดีนะ นี่นะหนูรอไหมเอ่ยอ่ะหมุนตัวหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนเร็ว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 อ่ะพี่ปุ้ยหมุนมาแล้วนะคะ พี่ปุ้ยคนสวยนะคะ สาวสาวน้อยน่ารักนะคะ นี่นะคะเอาเอา เอาเสาห้าก็หมุนรอบตัวนะคะ เอาเสาห้าหมุนเหมือนโลกหมุนเลยลูกอ่าหมุนรอบไปรอบตัวรอบไปรอบมาหมุนตามพ่อหรือเปล่าเมื่อกี้พ่อเดินไปไปบ้านนะคะ เดินจากโรงช้างไปบ้านเสาห้าก็หมุนนะคะ ไปตามนะคะ นี่นะคะเอาหมุนหมุนหมุนอ่ะครับผมก่อนเร็วครับผมอีกครั้งหนึ่งก่อนเร็วเอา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 เขินอีกแล้ว ตัวโตนะคะโตกับเท่าพี่บุ้มปุ้ยนะคะ แต่แต่แต่ แต่แต่ความสูงเท่าพี่บุ้มปุ้ยใช่ไหม ฮะพ่อขวัญ ความสูงเท่าพี่บุ้มปุ้ยใช่ไหม ความสูงอ่ะ ความความสูงก็เกือบเท่ากันกับพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ แต่พี่ปุ้มปุ้ยจะตัวตัวยาวกว่านะคะ <laughs> เพราะว่าเสาห้ายังตัวสั้นอยู่นะคะ ยังเป็นช้างกระปุกอยู่นะคะ นี่นะคะ ยังเป็นกระปุกอยู่นะคะเนาะ อ้าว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  เอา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 แล้วนะคะงวดนี้เขาจะทำอะไรกันนะคะ ตอนนี้เอา เอาเสาห้าเอาพี่ปุ้ยไม่หันหน้ามาหาผมเลย อืม เอาเรียกก่อนเร็วเอาส่งเสียงก่อนเลยเอาส่งเสียงเรียกก่อนเลยครับผม ครับผม อ้อยอ้อยอ้อยครับผม เอ้ยเอ้ยกว่าจะออกเสียงได้นะคะ บ่ได้กินน้ำนะคะ เสียงบ่ออกนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องพลายเสาห้าช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ดีประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับผม